รุจพี่รุจพี่รุจพี่ดิวพี่แคนพี่รุ
พี่รู้
จ พี่ดิวพี่แคน
สังเกต
ตามลำดับตามลำดับ
สังเกตจากสภาพแต่ละคนครับหลังจากไปตรากตรำมานานเฮ้ยทำไมต้องจับหางดิวล่ะ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะจับเนี่ยขอเอาขาข้ามนิดนึงก่อน
โทษนะฮะมีสายครับไปอยู่ทางนู้นครับ
มีสาย
เอาแล้วแคนไม่มีไม่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะน้องแคนโอ้รีบแย่งกันเลยรีบแย่งกันเลยนะคะก็วันนี้ทั้งสามหนุ่มไปลุยมาขอคร่าวๆแล้วกันเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับจบครับ
สั้นๆง่าย
คือถ้าเราพูดยาวเดี๋ยวจะไม่ร้องเพลง
ๆอ๋อ เก็บเสียงไว้ด้วยอ่ะพี่ดิวว่าไงคะสั้นๆเหมือนพี่รุจ
สนุกมากจริงๆครับ ดีดี
เอางี้ดีกว่าเล่นเกมขอสามคำ
ขอสามคำ
ไม่เกมนี้เป็นเกมที่ผมคิดขึ้นมาเอง
ค่ะ
แล้วเป็นเกมที่ต้องบอกว่าสนุกมาก
สนุกมาก
เล่นเลยเหรอ
เอายังไงคะพี่รุจ
อ่ะ test ก่อน
ครับ
ก็คือเริ่มแรกนะครับคำเดียวก่อน
ครับ
คำเดียวคือรุจสามเราสามคนเนี่ยต้อง
ใช่
พูดต่อกันคนละคำ
อ๋อคนละคำ
ให้เป็นประโยค
ให้เป็นประโยค
และมีความหมายเช่นรุจหล่อ
เหรอ
พี่รุจกับพี่แคนขึ้นมาเกือบจะเป็นประโยคบอกเล่าแล้ว
อันเนี้ย
ไปจบด้วยประโยคคำถาม
ไม่ได้ก็ได้อยู่ได้อยู่ครับ
แต่เมื่อกี้
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวรอฟังนะครับเปิดซิเปิด
พี่รุจ
เปิดใช่ไหมครับ
พี่ดิว หมดเวลาแล้วมันจะ
กำลังจะคิดอะไรที่มันตอบไม่ได้ไง
ทำไมชื่อตัวเองทำไมตอบไม่ได้ฮะ
น้องแคนขึ้นละดิว
ไม่ดี
คำเดียว พยางค์เดียว
ดิว
ดิว
หล่อ
น้อย
เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมครับหล่อน้อยก็ยังหล่อแต่เนี่ยหล่อเหรอ
ถูกเอางี้ดีกว่าอันนี้คือเกมแรก
ค่ะ
ยากขึ้นอีกนิดนึง
ยากขึ้น
เพิ่มเป็นสองคำ
สองคำ
สองคำ
เริ่มต้นที่ใครดีคะพี่ดิวบ้างพี่ดิวบ้างพี่ดิวบ้างเมื่อกี้เขาเริ่มก่อนละ
แคนรุจ
แคนรุจ
เป็นคน
หน้าตาดีมาก
เฮ้ยสองคำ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 
เกินไปสอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แคนรุจ
แคนรุจห้ามซ้ำคำเดิมด้วย
โอเค
เล่นไปแล้วไอ้หล่อไอ้หล่อ
โอเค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 
เริ่มใหม่พี่ดิวเริ่มใหม่แคนรุจไหม
แคนรุจ
ร้องเพลง
ล่ำมาก
ร้องเพลงอะไรล่ำมากวะ
เปลี่ยนทำไมเอ้า เปลี่ยนทำไมล่ะ
เดี๋ยวก่อนผมอยากรู้ว่าเพลงไหนที่สรรพนามมันล่ำมากวะ
ไม่ ก็เราบอกว่าให้เอาเหมือนเดิมไอ้นี่เปลี่ยน
เอ้าเขาบอกให้เปลี่ยนคำผมก็เปลี่ยน
มันไม่ยังไม่เปลี่ยนเลย
ประเด็นเนี่ยคนเปลี่ยนไม่เท่าไหร่
เอางี้เกมสุดท้าย
ไม่ฟังเลย
เกมสุดท้าย
เกมสุดท้าย
นั่นไงพอพลาดแล้วสุดท้ายทันที
ไม่เวลาน้อยเวลาน้อย
อ่ะ
กี่คำก็ได้
อ่ะฮะ
แต่ต้องคล้องจองกัน
คล้องจองกันอย่างเช่น
เช่น
เช่น
สุภรุต
อติรุต
โอ้ย จุดนี้พอ
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆก็ควรจะเป็นประโยคที่แบบ
ประโยค
ฟังแล้วเข้าใจว่าเป็นประโยค
อ๋อนี่มันเป็นแบบว่า
อย่างเช่นอย่างนี้สุภรุตหน้าตาดีมีรถขับ
การ
ต่อซิพี่ดิว
ชวนกินตับ ไม่รู้
ชวนกินตับ
กับพี่ดิว
ชวนกินตับเลยนะ
ชวนกินตับ
กับพี่ดิว
ชวนกิน
สุภรุตอะไรนะสุภรุตหน้าตาดีมีรถขับ
ชวนกินตับ
ตับตับตับ
พี่ดิว
อะไรต่ออะไรต่อ
กับพี่ดิว
อะไรต่อพี่ต้องกู้คืนมาให้ได้พี่ต้องกู้คืนมาให้ได้
กับพี่ดิว
พี่ดิว
จิ๊กกระดิว
เดียวว่ะ
อะไรดีอะ อะไรดีคะพี่
หิว
กับพี่ดิวกับพี่ดิวชิลดีนะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปสนุกสนานกันต่อแน่นอนอันนี้แค่
เอาสิ
อะไรคะ
ขออีกรอบนึง
เอาอีกรอบ
เมื่อกี้เป็น sample
เนี่ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาร้องเพลง
เป็นคนพูดเองว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาร้องเพลง
ไม่ต้องไปตาม
เรา
อันนี้แค่ sample ไง
อ่ะอีกรอบ
ให้ดิวเปิดเอาคำอะไรก็ได้เอามาเลย
สามอะไรก็ได้ใช่ไหม
ไม่กี่คำก็ได้ขอให้
คล้องจอง
กัน
ขอให้คล้องจอง มาทำกิจกรรมกับ P&G วันนี้
มีแฟนคลับของเรามามากมาย
สละอายค่ะพี่รุ้
เกือบหัวใจวายตายแต่ก็ยังสนุก
มาก
สนุกจบด้วย
วันนี้มากมายสนุกมันสระอุสระอุตรงไหนวะ
คุณต้องตอบละสนุกสนุก
สนุก
เขาจบด้วยสนุก
อ๋อสนุก มีความสุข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 จังเอ่ย
จบแล้วจบแล้วเขาจบลงเอยไปแล้ว
เออเหรอ
เอยเลย
มันต้องกลับมาที่พี่อีกรอบสิ
เอาเหรอ
ไม่อยากจะเล่นอีกเหรอ
ผมให้พี่ก่อนเลย
เคย
เหมือนแบบเด็กงอง
ได้
เอาของ
เอยใช่ไหม เอยใช่ไหมเคยไหมเคยทำกิจกรรมสนุกขนาดนี้
ไม่เคยมีกิจกรรมไหนแบบนี้มาก่อน
มันตรงไหนเนี่ยพี่
มันท้องจอตรงไหนวะ
ตรงไหนเนี่ย
ก็ไม่นี้ไงมีไง
มาก่อนสระออนค่ะ น้องแคน
เอาแคนบ้างเถอะเอาแคนได้จบถือว่าจบเลย
เมื่อกี้จบว่าไง
มาก่อน
มาก่อนไม่เคยมีกิจกรรมสนุกขนาดนี้มาก่อน
อาบน้ำนอนเลยเปิด
จบไปครับ
มาก่อน
มาก่อน มาก่อน กลับบ้าน
กลับบ้านนอนสุขีเปรมปรีเอ่ย
ฉันคิด
ผมพูดอะ
พี่ดิวไม่อยากได้หน้าเลยฉันคิด
โทษนะฮะหน้าบานแล้วยังจะเอาอีก
อะไรนะ
โอ้โห
โอ้ยเห็นไหมล่ะ
ไม่ตก
ทำร้ายร่างกาย
ของหล่นเลย
ครับ
นะคะ
โอเค
อันนี้ก็เป็นความสนุกสนานเบื้องต้นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ว่ากิจกรรมต่อไปของเราค่ะคุณพัตโตะเราจะให้ทั้งสามหนุ่ม
ครับ
ลงไปบอกรักคุณแม่เพราะว่าตอนจำได้ไหมที่เมื่อสักครู่นี้เราให้คุณแม่คุณลูกแยกกัน เขาไปเตรียมเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ค่ะ เซอร์ไพรส์ก็คือไม่มีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ก็คือไม่มีเซอร์ไพรส์ไม่ใช่มีเซอร์ไพรส์โดยเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสามหนุ่มนะคะคือเราเนี่ยแอบให้คุณลูกไปหาของขวัญสุดพิเศษมาให้คุณแม่
ถูกต้อง
เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวให้ทั้งสามหนุ่มเป็นคนเปิดให้ก่อนละกัน
บังเอิญว่ารุจกับแคนเนี่ยใจตรงกัน
ครับ ใช่
ซื้ออะไรคุณแม่คะ
ใช่
ซื้อเหมือนกันซื้อเหมือนกัน
คิดเหมือนกัน
อ๋อซื้อเหมือนกันโดยบังเอิญ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
ครับ
แต่ว่าตอนไปซื้อก็เห็นคุยกันปรึกษากันไปชวนกันไปนะคะ
ชวนกันไปฮะเนี่ย
พูดเกี่ยวถึงขั้นเกี่ยวก้อยกันไปเลยทีเดียว
บังเอิญตรงไหน
ทิ้งไว้นี่แหละเดินแยกไปคนเดียว
ยังไงคะยังไงอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญคุณแม่ทั้งสามท่านนะคะขึ้นมาบนเวทีก่อนค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สังเกตว่าคุณแม่เราทั้งสามท่านใส่หมวกเหมือนกัน
ผม ขออนุญาตนะฮะต้องบอกว่าหมวกอันนี้นะครับ เป็นอภินันทนาการจากแม่ผมเอง
นึก ถึงนิทานอีสปเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรครับ
อะไร
ไม่เล่นดีกว่าเราเกรงใจแม่
เอ้ย
มองไกลๆแล้วเหมือนขุนศึกจาก อยุธยาอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอะพี่
ถือดาบก็เป็นทรงคล้ายๆกัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ